สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวย หรือว่าถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน คลิปนี้มัดรวมกันทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะคะ ยังไงก็แคปหน้าจอเอาเพราะว่าจดไม่ทันแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วค่อยแคปนะคะมาดูตัวเลขกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกอาจารย์ทุกสำนักเลย อยากให้ลงอาจารย์ท่านไหนยังไงก็ทักทายเข้ามาได้ใต้เมนต์นะคะ งวดที่ผ่านมาปังกันบ้างหรือเปล่า เอามาดูของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ไปเลยนะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ลาวพัฒนาวันที่ 19 กันยายนปีพ.ศ. 2568 อาจารย์ยอดให้วิ่งกับรูดไปที่เลข 7 กับเลข 6 แคปหน้าจอได้ก็แคปนะคะ เลข 7 กับเลข 6 จับคู่ให้ 933 967 367 และ 672 4 ตัว 1 หางก็คือ 6367 เอาไปวินเอานะคะ 2 ตัวก็จะมี 33 67 72 70 และ 71 ชอบไหมคะ ชอบก็ติดตามไว้ได้เลย ไม่ชอบเลื่อนผ่านทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอาแคปหน้าจอได้เลย มาตามต่อของอาจารย์สายทานนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลรางวัลมาที่ 05 นะคะ 0543 0543 ผลรางวัล 0543 ไม่เข้านะคะ หลุดไปไม่เป็นไร ตามของใหม่นะคะ มาตามของใหม่อาจารย์สายทานลาวพัฒนา 19 กันยาปี 68 ให้ไว้เลข 0 กับเลข 6เลข 0 กับเลข 6 จับคู่ให้ 60 35 25 3 ตัว 035 และ 635 4 ตัว 6035 ชุดเดียวนะคะ เอาไปวินเอานะคะสำหรับท่านที่รอหรือว่าท่านที่ชื่นชอบนะคะ ติดไว้ได้เลย ส่วนหลวงพี่แขกนะคะ หลวงพี่แขกของเก่าให้ไว้เลข 1 กับเลข 8เลข 1 กับเลข 8 ผลรางวัลมาที่ 0543 แปลว่าหลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรตามของใหม่ หลวงพี่แขกให้ไว้เลข 0 กับเลข 6 ลาวพัฒนา จับคู่ 60 35 และ 25 3 ตัว 2 ชุด 035 และ 635 4 ตัวก็จะมี 6035 เอาไปวินเอานะคะ วินใน 4 ตัวนี้อาจจะ 3 ตัวแตกหรือ 4 ตัวแตกก็ได้ 2 ตัวเน้นๆจัดไปชอบก็ติดไว้นะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาตามต่อของอาจารย์โยเจ้าของช่องดอลลาร์พารวยนะคะของเก่าให้ไว้เลข8กับเลข5เลข8เลข5ผลรางวัล0543เข้าไปที่เลข5วิ่งรูดเลข5ข้างล่างมา05มาตามของใหม่นะคะตามของใหม่ อาจารย์โยนะคะของใหม่อาจารย์โย เจ้าของช่องดอลลาร์พารวยนะคะอาจารย์โย ให้ไว้วันที่19เดือนกันยาปี68อาจารย์โยให้ไว้เลข0กับเลข7เลข0กับเลข7จับคู่ให้03 04 05 06 73 74 75และ76 4ตัว2ชุด0474และ0676 3ตัว3ชุด474 676 064นะคะเอาชอบก็ติดไปได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะยังไงเข้ามาแล้วก็มีคำเตือนที่วิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เสี่ยงตลอดเสี่ยงเสมอเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขนะคะแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นมาปูรวยให้ไว้ของเก่านะคะเลข2กับเลข4เลข2กับเลข4เข้าไปที่เลข4คือ43บน43บนแต่ว่าจับคู่ให้24แล้วก็46มา43บนเข้าที่เลข4ของใหม่นะคะปู่รวยให้ไว้ วิ่งกับรูดเลข5กับเลข7เลข5กับเลข7จับคู่ให้53 54 55และ56 73 74 75และ76 4ตัว2ชุด54 56และ74 76 3ตัว4 5 6และ4 7 6ชอบไหมคะชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วนะคะมาดูปู่ศรี ปู่ศรีเราพัฒนาของเก่าปู่ศรีให้ไว้วิ่งกับรูดเลข5กับเลข7 5กับ7จับคู่ให้54 55 56และ57 74 75 76และ77ผลรางวัลเข้าไปที่05ล่าง05ล่างจับคู่ไม่เข้าแต่เข้าไปที่เลขวิ่งกับรูด05ล่างมาดูของใหม่ลาวพัฒนาปู่ศรีวันที่19กันยายนนะคะเขียนผิดเดือนนะคะ กันยายน ปี68วิ่งรูด1กับ3เลข1กับเลข3จับคู่ให้13 14 15 16 33 34 35 และ 36 4 ตัว 2 ชุด 1614 และ 3436 ชอบไหมคะ 3 ตัว 2 ชุด 436 และ 614 นะคะอ้าวชอบก็ติดไว้ได้เลย แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ยังไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากช่องถุงทองพารวยหรือว่าถุงทอง Channel ของอาจารย์เจี๊ยบเองส่วนดอลลาร์พารวยและอาจารย์โย Channel จะเป็นของอาจารย์โยนะคะกด ไปเยอะๆหรือว่า ดูให้จบฟังให้จบนะคะมาดูปู่ไข่ ปู่ไข่ของเก่าให้ไว้เลข1กับเลข2แปลว่าหลุดไปนะคะไม่เป็นไรตามของใหม่หลุดแล้วยิ่งต้องตามหลุดแล้วยิ่งตามปู่ไข่ลาวพัฒนา19กันยายนปี68ให้ไว้วิ่งกับรูดเลข5กับเลข6เลข5กับเลข6จับคู่ให้53 54 55 56 63 64 65และ66 4ตัว64 66และ64 65 3ตัว465และ466อย่าลืมกลับด้วยนะคะชอบก็ติดไว้ได้เลยเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นยังไงแอดก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนทุกสำนักที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านนะคะแอดก็อยากให้ถูกทุกๆคนเลยขอเปิดโชคเปิดดวงรับโชครับทรัพย์เฮงๆปังๆรวยๆตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆคนเลยนะคะคลิปนี้แอดลาไปก่อนรอชมนะคะคลิปถัดไปจะเด็ดจะปังขนาดไหนติดตามรอไว้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อน สองทุ่มครึ่ง ขอให้ทุกท่านมีเฮไปพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ